เล่นยังไงให้ได้ Booyah เรามาดูกันนะฮะว่าเกมเนี้ยผมจะได้ Booyah จริงหรือไม่นะครับ ก็เล่นแบบเชิงหนาเชิงตึงนะครับ ใครที่ผ่านเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ แล้วไปดูคลิปกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับโอเค เรามาเจอกันในเกม FREEFIRE นะฮะ ซึ่งคลิปเนี้ยผมไม่ได้อัดไว้นะฮะ ก็เลยเอามาพากย์ทีหลังนะครับ ก็คือเล่นเล่นไปแล้วแหละ แล้วก็เอามาพากย์อีกทีนึงนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์มันร้อนเกินนะ ผมก็เลยแบบว่า ไม่ได้อ่าไม่ได้อัดจอไว้นั่นเองนะครับ ก็เลยต้องมาพากย์ทีหลังเอานะครับ ก็เสียงชัดไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็อันดับแรกเราก็มาฟาร์มปืนนั้นก่อนนะ คือเราฟาร์มปืนอ่ะ คือ เล่นยังไงให้ชนะนะฮะ ก็คือว่าฟาร์มของ ฟาร์มของให้เราแบบว่าเรามีของเล่นก่อนนะครับ นั่นแหละ เราพอเรามีของเล่น มีเกราะ มีหมวก มีปืนทุกอย่าง ยาเยอะอะไรพร้อมนะฮะ ก็เลยพร้อมใส่ได้เลยนะฮะ อ่าโอเค อันนี้ผมเจอตัวละก็เลยหวด ตายบอกแบบเออเออ อันนี้คือฟื้นตัวไวจัดพุ่งไปหาเลยฮะรู้ว่ามันน่าจะเจ็บก็เลยจัดให้นะฮะ จัดไปหนึ่งคิวน้องชาย พอเราได้มาหนึ่งคิวแล้วเนี่ย แล้วก็ไปหาคิวต่อไปนั่นเองนะครับ ก็คือฟาร์มของฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค มีตัวตรงนี้รู้สึกก็แจ้งมาลูซี่ลูดครับเรียบร้อยครับตั้งให้บอลสวยๆงามๆนะฮะยังอยู่ไหมปาดไปหนึ่งทีไม่โดนครับตั้งให้บอลสวยๆงามๆอีกแล้วนะฮะ ผมเอาจริงป่ะผมยังไม่ได้ทำคลิปสอนเทคนิคการตั้ง ice wall เลยนะฮะ ซึ่งผมตั้งติดมั่งไม่ติดมั่งนะฮะ ตอนนี้นะคือแบบเล่นเอ๋อจัดนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าแบบอ่ามันยังไงนะฮะ ก็วิ่งไปตามไอตัวเมื่อกี้นะฮะว่ามันอยู่ที่ไหนนะฮะ ปรากฏว่าโดนดักไอ้เหี้ยดีหัวไม่แตก ดูดูดูโอ้โหดีพีทำงานนะฮะ ตอนนี้ ก็พยายามเล่นเชิงกับมันนะฮะสามลุมหนึ่งจะรอดเหรอมาดิ เฮ้อเอาดิเรียบร้อยแตกนะฮะ ซ้ำไปสวยงามพระรามแปด โอเคครับ ระหว่าง ดูมาถึงตอนนี้ก็อยากจะบอกทุกคนว่าอ่าผมห่างหายไปนานเหลือเกินนะฮะ ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าผมเนี่ยอ่าไม่ค่อยว่างที่จะมาเล่นเท่าไหร่นะครับ ก็เลย มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็เหมือนแบบอาทิตย์หนึ่งหยุดสักรอบหนึ่งอะไรเงี้ยก็แบบทำงานอะไรเงี้ย ก็เลยว่านานๆทีผมจะมา cast เกมสักทีหนึ่งนะฮะ ก็อย่าเพิ่งทิ้งผมไปไหนนะฮะ ผมไม่ได้ทิ้งคนดูไปไหนนะเว้ย แต่ว่า ผมแบบไม่มีเวลาเลย เออ ถึงมีเวลาก็ ต้องการแบบว่า นอนหลับพักผ่อนอะไรเงี้ย คือแบบ คือมันต้องไปทำงานไง ก็อาจจะมีแบบน้องๆบางคนนะฮะที่เจอผมนะครับในแม่สอดอะไรเงี้ยว่าแบบ เออพี่ ไม่ cast เกมวะหรอ พี่ไม่ทำคลิปวะหรออะไรเงี้ยนะฮะ ก็ก็มีคนมาทักมามามา ลิ้นพันมาละมีคนมาทักบ้างก็ถามว่ามีมีคนมาทัก ประมาณนี้แหละตลอดนะฮะ คือไม่ได้ดังอะไรหรอก แต่ว่าแบบ น้องบางคนเขาแบบเห็นผ่านๆไง ก็เลยแบบทักจำได้อะไรเงี้ย ก็จะบอกไว้ตรงนี้เลยว่าไม่ได้หายไปไหนฮะ แค่ไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปเฉยๆนะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะฮะ เออ <coughs> นั่นแหละผมก็หาเวลาว่างมาทำให้มันแบบ ได้ดีนะครับ รอผมรู้สึกว่าเปิดสามารถเปิดสร้างรายได้กับ YouTube ได้ก่อนนะฮะ ผมก็เลยจะมาทำ YouTube แบบเต็มตัวแบบเป็นแบบจริงๆจังๆนะฮะ ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่เมื่อก่อนนะ แต่ก่อนจะไปดูอะดูนี่ก่อน วิ่งใส่ฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับเกมเลย มาดิ ขัดจังหวะ คนกำลัง cutscene มาซ่านมาดิน้องชาย ปั๊บปั๊บล่วงนะครับ เพื่อนๆไปขี่รถมา โอ้โห ดีไม่ชนนะฮะ
Triple kill.
สะกิด เขาเรียกว่าเรียกเรียกเพื่อนมันลงรถดิไอ้เหี้ย
Quadra kill.
มันไม่ลงมาวะ โอเค ต่อนะฮะ ถึงถึงไหนแล้ววะ เอ้ย เรื่องทำงานไม่ค่อยมีเวลาให้กับ YouTube อะไรเงี้ยนะฮะ คือบางคนก็แบบ อ่า รอดูคลิปใน YouTube ผมอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ทิ้งหรือหนีหายไปไหนหรอก ก็ อัพลงตลอดนะฮะ คือบางทีแบบมันตันจริงๆอ่ะ ผมก็จะลงคลิปแบบคลิป short อะแล้วก็ฟังผมบ่นๆไปเหอะนะฮะ คือฟังไปมันก็อาจจะไม่ได้สาระนะฮะ ก็ปิดคลิปฟังเอาก็ได้นะครับ คือก็อ่าอ่าคล้ายๆว่าแบบเอาเกมมาบังหน้าแล้วก็พูดอะไรเงี้ย คือผมเป็นคนที่พูดพูดเก่งนะ แต่ว่า ลิ้นพันเยอะไปหน่อยนะครับ แต่ก็นั่นแหละ ของจริง อะไรคือของจริงวะเฮีย จริงๆอ่ะ ผมแบบไม่ใช่สาย vlog เอ้ย ไม่ใช่สายเล่นเกมอะไรขนาดเล่นเกมแบบเล่นเกมจ๋าเลยอะไรเงี้ย คือถ้าในเฟซผมอ่ะ ก็จะแบบ อ่าเขาเรียกว่าเหมือนแบบ ไปเที่ยวมากกว่าแล้วก็ vlog อะไรเงี้ย ผมเป็นคนที่ชอบถ่ายคลิปตัวเองนะฮะ เออแบบไม่ไม่ใช่แบบไอ้อย่างนั้นนะ ก็คือว่าถ่ายคลิปแบบว่าไปเที่ยวที่ไหนมา ขี่รถนู่นนี่นั่นนะฮะ ก็จะแบบชอบถ่ายลง story ในแอปฟ้านะฮะ ก็ไม่รู้อ่ะ ผมก็ถ่ายไปเรื่อยของผมไปนั่นแหละ ก็แบบ เออเขาเรียกว่ายังไงดีวะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรก็ก็ถ่ายถ่ายลงลงไปนะฮะ ก็พอมีคนรู้จักนิดนึงนะฮะ ก็ใครที่เข้ามาดูถึงตอนนี้นะฮะ ห้านาทีกว่าๆนะครับ ก็ขอบคุณมากนะฮะที่ดูมาถึงตอนนี้ ก็นั่นแหละ ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรมากนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะก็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 อะไรอีกนานไหมนะดูในเกมดีกว่า
เรามาดู
อันนี้ผมจะพากในเกมแล้วนะ เอาครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่ตู้คลังแสงนั่นเองนะครับ พอเราเดินเข้ามาปุ๊บใช่ไหม เราก็หาฟาร์มปืนก่อนอันดับแรก พอดีเรามีของดีละ ได้สองสามสกาหนึ่งนะฮะ ก็ของดีจัดเลยแหละนะครับ เอาไว้เล่นแบบ อ่า เชิงหนาเชิงตึง หรือว่ายิงไกลๆได้นะฮะ คือได้สองสามมาตั้งนานแล้วแหละ เท่าที่ผมดูมานะ น่าจะได้มาตั้งนานแล้ว มันไม่ใช่ว่าเพิ่งได้นะครับ ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าผมทำอะไรไม่รู้อยู่ ก็เลยวิ่งชนนั่นนี่นั่น เฮ้ย วิ่งชนนู่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็เดินขึ้นเขาแล้วก็ลงเขามาเหมือนเดิมนะฮะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe เนี่ย ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ เออ เล่นยังไงให้ได้ Booyah นะฮะ ก็คือ คือ คือเอาเกมที่ Booyah เอามาลงแค่นั้นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรมากเลยนะฮะ ก็แค่เอาเกมที่เล่นได้ Booyah มาลง ใช่ ก็ได้มาแค่ไม่กี่คิวนั่นแหละ ก็เลยเอามาลง ถ้าอ่าอ่าปกติถ้าผมแบบทำคลิปนะ ก็จะประมาณสองคลิปเอามาต่อกันอะไรเงี้ย เพราะว่าลงไปแล้วก็ตายนะฮะ ส่วนมากผมจะเล่นแบบ สี่หนึ่ง นะครับ สี่หนึ่ง บางทีก็สูบทีมมั่ง ไปกับน้องๆ ไปกับแฟนมั่งอะไรเงี้ยนะฮะ ก็พอมีบ้างนะฮะ มีแบบน้องๆที่ทักเข้ามานะครับ ว่าทักเฟซส่วนตัวมานะ ว่าแบบพี่ ตี้ผมอยากเล่นกับตี้พี่เนี่ยได้ไหมอะไรเงี้ยนะฮะ คือผมตอบไปเลยว่าได้นะฮะ คือแล้วแต่เลยถ้าสมมติว่าผมว่างคุณว่างอะไรเงี้ยก็มาเล่นมาจอยเข้ามาจอยกันได้นะฮะ ก็ให้ add เพื่อนได้อยู่แล้วนะฮะ ไม่ไม่ได้หยิ่งขนาดนั้นนะครับ เจอก็เข้ามาทักได้นะครับ เออ ก็ไม่ว่าอะไรกันหรอกนะครับ คือเร็วๆนี้ผมว่าจะทำเป็น vlog แบบเต็มตัวนะฮะ ซึ่งตอนนี้ไมค์แล้วก็ขาตั้ง ขาตั้งมือถืออ่ะ เออ ผมจะมาถ่าย vlog เว้ย ผมแบบเบื่อมากเลยอะมานั่งเล่นเกมอะไรเงี้ยนะฮะ คือก็ก็ดีนะเว้ย นั่งเล่นเกมมันก็อยู่บ้าน เดี๋ยวเขาจะหาว่ากูเป็น introvert อีกแล้วนะฮะ ถามว่าใช่ไหม จริงๆไม่นะฮะ ผมเป็นคนที่ชอบอยู่นอกบ้านนะฮะ ก็คือแบบว่าชอบไปสรรหาอะไรไม่รู้เล่นเรื่อยเปื่อยนะฮะ อยู่นอกบ้านอะไรเงี้ยนะ เมื่อก่อนก่อนที่มันจะมาถึงขนาดนี้ผมก็อ่าเขาเรียกว่ายังไงดีวะ ก็ทำคลิปเล่าเรื่องนู่นนี่นั่นมานะฮะ ขับรถเล่าเรื่องทำอาหาร ก็มีนะฮะช่องเก่าๆนะฮะ ก็ลองลองไปดูเอาเองนะฮะ ผมไม่บอกหรอกว่าช่องไหนนะฮะ ซึ่งมัน จริงผมบอกเลยนะเดี๋ยวตอนนี้เราก็ยิงคนร่วงไปแล้วหนึ่งคนนะฮะใครตัดไม่รู้นะครับ อันนี้ผมแบบกล้าปรับภาพสุด ปรับกราฟิกให้มันสุดๆ เพราะว่าอ่าเพราะว่าเราไม่ได้เล่นเองนะฮะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นเนี่ยผมจะปรับเป็นภาพราบรื่นนะฮะ เพราะว่าโทรศัพท์จะได้ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องไม่ร้อนไว แล้วก็เกมไม่กระตุกมากนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ผมรับประกันว่าคุณน่าจะไม่ได้ผิดหวังนะฮะ จากคลิปที่ผมทำอะไรแกนะฮะ คือถ้าดูดูดูไปก็มันก็ไม่ได้ไร้สาระอย่างที่คุณคิดนะ คือแบบผมก็ไม่ได้ไม่ใช่แบบเด็กที่แบบนั่งเล่นเกมไปวันๆอะไรเงี้ย คือมันไม่ใช่ไง คือผมอะทำงานด้วยนะฮะ แล้วก็เอาง่ายผมมีสาระไม่ได้ไร้สาระแค่นั้นแหละ ที่มา cast เกมเนี่ย เพราะว่าแบบเอออยากจะสร้างพื้นฐานคนดูอะไรเงี้ย ว่าแบบเออคนดูเนี่ยอายุเท่าไหร่กันบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ เอาง่ายคือ สร้างชื่อเสียงของตัวเองไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวอยากจะทำอะไรค่อยลงมือตรงนั้นแบบยาวๆเลยนะฮะ เรื่องกู้ภัยสมัยก่อนนะนะ อ่าถามว่าผมเคยกู้ภัยไหมเคยนะฮะ แล้วก็เคยเล่าลง Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปดังจัดเลยนะ ใน TikTok อะคนดูหกแสน เออ ก็ไม่ได้ดังมากหรอกนะฮะ ฟุก คืนนั้นน่าจะฟุกจัดลงไปสามโมง สี่โมงแม่งสามหมื่นวิวก็ตกใจอยู่นะฮะ ช่วงนั้นในตตกำลังแบบปังๆเลยนะฮะ ลงคลิปไหนนี่พันบวกหมื่นบวกอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เลิกทำไปนะครับ เพราะว่าแบบ หมดไฟนะ หมดไฟที่ทำงานด้วย แล้วก็เรื่อง YouTube ด้วยอะไรเงี้ยนะฮะ หมดไฟทุกอย่างเลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อะไรก็ต่างๆนานานะฮะ ก็หมดไฟนะครับ ก็เลยว่าเออเลิกทำไปช่วงหนึ่งนะฮะ ก็หายไปตอนนั้นนี่ผมหายไปห้าหกเดือนเลยนะ เกือบครึ่งปีอ่ะ แล้วก็กลับมารันอีกทีหนึ่งนะฮะ ก็ ก็ขอบคุณมากนะฮะ ที่ทั้งผู้ติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่าที่กลับเข้ามานะครับ อันนี้ต้องขอบคุณจริงๆเลยนะฮะ เพราะว่า ไม่ทิ้งกันไปไหนจริงๆนะครับ ชอบชอบมากนะฮะ คือถ้าเสียงผมมันดังไปกระแทกแค่ที่หูของคนดูนะฮะ ก็เบาๆเสียงลงหน่อยก็ได้นะฮะ ก็ไม่อะไรผมก็พยายามซอฟต์ๆอยู่ ผมก็ไม่รู้จะเอาไมค์ตัวไหนมา คือไมค์ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าไมค์ของโอนิกุมะนะฮะ แล้วก็อ่าไมค์คอนเดนเซอร์ตัวหนึ่งนะฮะ ก็จะมีเป็นเขาเรียกเป็นไมค์นักร้องนั่นแหละ เออนะ ไอ้ไมค์นักร้องเนี่ย ก็ เหมาะสำหรับการร้องเพลงไม่ได้เอามาพากย์เกม แต่ว่าผมเอามาพากย์เกมเนี่ยเพราะว่าแบบเออมันน่าจะกันเสียงลมมั้ง แล้วก็ดูดเสียงดีอะไรเงี้ย น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็เลยคิดว่าเอ้ยไอ้ไมค์ตัวเนี้ยน่าจะดีจ้าบเลยอะไรเงี้ยนะ คือเอาจริงๆว่าไอ้ช่องอาตุงมาคัสเนี่ยช่องที่ผมทำอยู่เนี่ย คือผมจริงๆอยากจะทำเกี่ยวกับ vlog เว้ย หรือว่าเกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรเงี้ย แบบตัดคลิปแบบฮาๆตลกๆอะไรแบบเหมือนเมื่อก่อนนะนะ ที่แบบอ่าไปกินชาไข่มุกเจ็ดวันอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าด้วยเรื่องของเวลานะครับ ซึ่งเวลาถ่ายคลิป เวลาการทำงานเนี่ย คือมันจะปนกันไปหมดเลยนะฮะ คือตอนเนี้ย error ได้เลยนะเว้ยสมองอ่ะ เออสมองคือ error ได้เลยนะฮะ ว่าสมองมันจะเจ๊งอยู่นะฮะ ก็นั่นแหละก็พยายามทำอะไรก็เอาเท่าที่ไหวละกันนะครับ คือตอนนี้ผมก็ไม่ได้ซีเรียสแล้วว่าจะมีคนดูหรือไม่มีคนดูนะฮะหนึ่งคนดูเนี่ยก็ยังดีนะฮะ เพราะว่ายังไงเขาก็เป็นคนที่มาดูเราอยู่ดีนะครับ เออ ไปไปมามามาดูคลิปเกมมาฟังกูบ่นเฉยเลยอะไรเงี้ยนะฮะ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะ ก็น่าจะโดนแบบว่าได้ฟังอะไรมามากมายแล้วนะครับ ว่า หูคุณช้าหรือยังนะ ประมาณนี้แหละ คือผมก็อยากจะมาอธิบายอะไรให้ฟังนะครับ เวลาผมหายไปไหนนานๆอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆก็ไม่ได้หายไปไหนมากนะฮะ ก็พยายามไปศึกษาหาข้อมูลว่าเราจะทำยังไงทำคลิปยังไงให้ออกมาดูสนุก แล้วก็คนดูรู้สึกอินกับเราไปด้วยนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ย ผมทำได้แค่ไม่กี่คลิปเอง แล้วก็ ไม่ได้ทำอีกเลยนะครับ เพราะว่าแบบ เอ๊ะ เราคิดปุ๊บ คนนั้นคนนี้ก็เอาไป คนนั้นคนนี้ก็เอาไป พอ พอสมมติว่าคนดังๆเขาเอาคอนเทนต์เราไปใช่ปะ แล้วเราอ่ะเป็นคู่โพสคนแบบ อ่า ผู้ติดตามน้อยอะไรเงี้ย แล้วก็พยายามหาคอนเทนต์นะครับ ซึ่ง อ่ ฝั่ง เอฟ ซี ฝั่งนู้นอ่ะหรือว่าฝั่งคนดูที่คนที่ผู้ติดตามเยอะกว่าอะไรเงี้ยก็จะมาอาจจะมาว่าเราได้นะอาจจะนะจะมาว่าเราได้ว่าแบบเออคุณไปก๊อปคอนเทนต์ของพี่คนนี้คนนี้คนนี้มาหรออะไรเงี้ยคือจริงๆไม่ใช่นะฮะ
ได้นะครับ
คือเราทำลงไปเงี้ยเราคลิปเราอาจจะไม่ดังหรอกแต่ว่าถ้าว่าเขาเอาไปอ่ะเขาเอาไปทำปุ๊บแล้วมัน match มันดีกว่าอะไรเงี้ย คนดูก็จะเทไปให้ฝั่งคนที่มีผู้ติดตามฐานคนดูผู้ติดตามเขาจะเยอะกว่าแล้วก็ นั่นแหละเขาก็จะโจมตีเราได้นะผมก็เลยแบบว่าก็ต้องคิดอยู่พักหนึ่งว่าคอนเทนต์เนี้ย คือเราจะทำดีไหมหรือว่าเราไม่ทำเพราะว่าถ้าเราทำเราต้องทำเลยนะฮะถ้าเราไม่รีบคว้าอะไรเงี้ยคือเราจบจัดนะฮะก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราบ่นกันมาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเรามาดูคลิปเกมเลยนะครับผมก็รู้สึกว่าผมยิงไปประมาณสองตัวนะเออโดดลงจากหลังคามายิงไปสองตัวนะครับ
เมื่อกี้
โอเค เราดูก่อนนะครับว่าตอนนี้มีศัตรูอยู่ที่ไหนบ้างอันดับแรกขอโยนระเบิดไปก่อนระเบิดแล้วยังไงต่อเปิดเข้าไปโอ้ยเจ็บแบบแสบแสบจัดเลยแล้วก็ต้องการยาพาราด่วนด้วยตัวเมื่อกี้ตอนนี้น้องเว้ยผมวิ่งมาแล้วนะฮะวิ่งกลับไปแล้วครับโอ้ยแล้วมันสวนมาผมก็จะกะหลบเชิงซะหน่อย
นะ นะ
ท้ายบอลไปก่อนนะฮะโอ้โหอย่าเพิ่งซ้ำน้องกูนะอย่าโอ้โหเรียบร้อยฮะอันนี้แบบแขนแขนจัด เอาวิ่งออกปุ๊บไฟเลยนะฮะมันอืดจังอ่ะโอ้โหไม่ตายซะด้วย แม่งเอาระเบิดไปกินนะจ๊ะ อ่ารู้สึกว่าตอนนี้ลูกซองผมหายลูกซองผมอยู่นี่นะสองสามซะด้วยนะครับ แล้วยังไงก็โดนไล่อยู่ครับโอ้ยดีนะป่าเข้าหัวดาวไปหนึ่งนะฮะแล้วก็วิ่งเข้าไปปุ๊บเก็บลูกซองเรากลับมาก่อน แล้วก็วิ่งกลับไปซ้ำนะครับท่านผู้ชมซ้ำก่อนจากที่ซ้ำเสร็จเนี่ยเราก็วิ่งมานะฮะลุ้นโบย่าใช่หรือไม่นี่มีตัวไหนเนี่ยตัวผู้หญิงปั๊บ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 เรียบร้อยนะฮะเก้าตัวโบย่านะฮะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย